โอ้ทีมเขาแข่งจริงๆจะแตกไหมเนี่ยจะแตกไหมเนี่ย
なめんな。
โอ้มาถึงเปิดสวย
เปิดสวย
แต่ว่า เขาเก็บบอลได้แล้วลูกเขาว่าชิงไปอย่างนี้ยังไงครับผม
ยังไง ว้าย อือ
ไม่ลงแล้วก็ rebound ได้
リバウンド桜木。
อือ
แล้วไม่ลงอยู่ดีนะครับผม
โอ้โห โหดเกิน
แล้วจ่ายเอส จี หรือเปล่าจังหวะ
เกินไป
โอ้โ
นี้โดน
หรือเปล่
ห
อีกรอบหนึ่งนะครับผม
า
<laughs> แล้วเก็บบอลไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้ว
รอตบเอจีโนหนึ่งโจ
ทำไมแขนผมสั้นนะ
เออ steal ติดไหมไม่ติดนะครับจะโดนอีกแล้วนะครับผมยังไง
てめえ。
แล้วไม่โดนว่ะ
เอ้ย
แล้วโดน rebound
โอ้ย
ไม่เคยได้เลย
ติดเยอะ
นั่นน่ะนี่
ความแค้นระหว่าง จี บี กับ Center นิ่งฝังลึกกันไปในจิตใจแล้วตอนนี้นะจัดไปยมทูตอย่าไปยอมเขาจัดไปครับผม
เออ
もっと褒めてくれ。
แมตช์แรกอันนี้เป็นยูทูบเบอร์เจอนะผมข้างทีมพี่นะครับผม YommaTood นะยมทูตของทุกคนนะครับใครยังไม่ดู YouTube ไปดูเลยนะครับผม
อันแน่ไปไหนไปไหน
แล้วก็ Center นิ่งนะครับผม YouTube เอ่อ Center นิ่ง YouTube ไม่ได้ขยับเลยแล้วตอนนี้มีแต่ Facebook ที่ทำงานอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Facebook ช่องราชาเกลือเกมมิ่งนะครับไปดูได้เลยเอา steal เลยครับอย่างนี้เต็มมือเลยครับ
เออ
อ่าแล้วจ่ายบอลแล้วเขาโอ้โหคุบบอลได้อยู่ดีข้างเขาซากุคุบบอลกับมิซึอิคือเรา
อ้าว
โอ้ยรบกวนไม่ได้
คือเราไม่ได้บอลเลยอ่ะ
なめんなよ。
ไม่เป็นไร
วันก่อนผมเจอ Rukawa นี่ผมขาอ่อนทั้งเกมเลยอ่ะ
ลูกเขาว่าเราโชว์ขาขาวเลยขาอ่อน
ใช่ เออขาขาขาวจั่วเลยอ่ะ
<laughs> เราโดนเราเลยครับ
เฮ้
เอ้
どうだ、
เออ
ย
また
กระโดดปุ๊บโดนปั๊บนะ
แก็บไว้
決めたぜ。
บอกเลย
พี่รู้เราเรียก จี บี ว่าแก๊บไว้อะทำไมอะ
อ่ะแล้วอีตั้งชื่อ จี บี ให้เป็นแก๊ปไบนะครับเอ้า
สวยเออพี่ตันสุดยอด
เออยิงแบบนี้เสร็จดีครับผมบี บียิงแบบนี้ใส่พี่ไม่ได้นะ
เฮ้ย
หักข้อมือ
บัตรข้อมือ
東南が優勝す
กดท่าตาย
<laughs>
るんだ。
ไปนะครับจังหวะนี้แต่นี่
ถ้าระดับตำนานอันเนี้ย Legendary แล
เขาเรียกมาเหนือมาเหนือ
ใจร้าวขึ้นมาทีเจอท่าระดับตำนานเข้าไปครับผม โอ้โหลูกเขาว่าถอยยิง
โอ้โห
なめんなよ。
แบบเป๊ะมากนะอีกก้าวเดียวก็ออกสามแต้มนะแต่ออกไปไม่ได้นะครับสนามเราตีด้วยเกลือนะสีขาวๆนะครับเขาก็เลยไปไม่ได้แล้วติดเลยแค่สองแต้มครับโอ้โห
ไปแล้วฝากเก็บที
ไม
ไปแล้ว
่
ไปแล้วเดี๋ยวทูตโดนไปก่อนครับผมเดี๋ยวพี่ตามไปไม่ต้องกลัว
โอ้โหผมเดาดิฟ Rukawa ไม่ถูกเลยอะ
อ่าเดี๋ยวพี่โซนให้ถ้าเขารีบมาฝั่งพี่เดี๋ยวพี่จัดให้
ได้พี่
ยมทูตก็ดูฝั่งตัวเองไปแล้วกัน
よしよし、
อาแจ๊
いいぞ。
โดน
แตกหนึ่ง
ไปแล้ว
กดจ่ายไม่ทันอ่ะ
แตกสองปาดหน้าไป
วิ่งไป
ชูมือชูมือด้วยความหวัง
เฮ้
王者
จัดไปอันเตะไป
ชูมือด้วย
海南をなめんな。
อุ
ความหวัง้
やろ
แตก
ย
โอ้โดนตบทิ้ง
สาม อ่ะเพื่อนกันต้องโดนตบเป็นเพื่อนอันนี้น้องมันรักเรานะโดนตบเป็นเพื่อน
อือ
โดนครับเซนเตอร์นิ่งได้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ยังไง
สวยโอ้โหหมับเลย
YommaTood สวยครับโล่งๆ
もっと、
อ่า
เน้นๆไป
ลูกี้
แปดครับผม
もっと褒めてくれ。
ธรรมดาที่ไหน
เดือด แกร่งที่สุดมาเล่นกับช่องเราก็
เอ
อ้
ไม่ยอม
อ
าวเสร็จ
นะครับผม steal แบบแม่นยำนะ
เสร็จแบบนี้
เล็ง เล็งแล้วค่อย steal โอ้โห
ナイスパス。
ตึ๊บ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 
เล่นเอส จี ดีไหมเนี่ย
ตึ๊บเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จัดไปเลยครับ YommaTood
วาย
อ้าวเก็บได้
แล้วบอลตกแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับผม
ทำไมอ่ะเดินช้าแต่เก็บเหรอ
交代を
วาย
แล้วโดน steal
入れだ。
อ้าว
คืนแล้วโดน steal คืนเต็มมือเลย
อือ
อ้าว
ครับแบบนี้ยังไงสกุ
โอ้ซากุเก็บบอลเก่งจัด
โอ้โห
ไม
เลย
เรียบร้อยว่ะ
่
แล้วเขาเปิด stack มาแล้วหนึ่งลูกแรก หนึ่งลูกแรกไหลมาแล้วนะแปดต่อสิบเอ็ดยังได้อยู่หนึ่งนาทีสามสิบวินะครับผม
อาจารย์
เฮ้ยนี่ก็ steal ยังเลย
เซตบอลให้เซตเตอร์
อาจารย์ เดี๋ยวก่อนเออ
ก็โดนเราเลยครับจัดไป
อู้ ย
恐ろしいやつ。
เออ ไม่เจ็บ
เฮ้ย
ก็มาเลย
どうだ、
เออ
ครับกลัวปะล่ะสิบต่อสิบเอ็ด
また決めたぜ。
เขาชอบโดดเราอ่ะ
ฮัลโหลลวนดัง เออ จัดให้เขาหน่อยดิเขาไม่โดดจัดให้เขาหน่อยดิ
ดูเขาว่าไปไหนแล้ว
くそー、
แบ็คดังเต็มมือเลยครับ
โอ้โห
容赦するなよ。
แบ็คดังกับ Center นิ่งได้เหรอโหล
โอ้โหสุดจัด
เฮ้ยเอ
หักข้อมืออัน
เออ
สอาร์ดีแกไม่เคยนะ
ติไป ไม่เป็นอะไร สวยครับ YommaTood
ลงพี่ลงลง
もっと、
เออคนจริงว่ะ
ตีมาแล้ว
もっと
สิบสองต่อ
ตีมาแล้ว
褒めてくれ。
สิบเอ็ดนะครับผม เราเจอแกร่งที่สุดของโชคุสามคนนะจังหวะนี้ยังไง สวยครับ
นั่น
เออ
上等だ。
YommaTood
แหละ
เฮ้ยสกุ จี บี นี่เก็บบอลเก็บบอลโหดไปปะ
เก็บ เก็บบอลเก่งจัดเลยพี่
ใช่ แล้วลูกเขาว่าดิฟแบบ
勝つ。絶対勝つんだ。
พลาด ตามตามไปตบไม่ได้
<laughs>
ใครจะตามไปตบได้ไกลขนาดนั้น
ขยันดิฟจัดเลย
จัดไปครับ YommaTood อืม YommaTood มีอันติว่ะ
เอ
勝負してやるよ。
๊
จัดอันติแบบหล่อเทพ
โดนไหมเนี่ย โอเ
もっと、
ขอหน่อย
ค
もっと褒めてくれ。
ขอตีหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ขอชื่อช่อง Center นิ่งหน่อย Center นิ่งชื่อช่องราชาเกลือเกมมิ่งนะครับ
俺は最後まで諦めない。
นี่ไง
เรียบร้อย
โอ้โห
容赦するなよ。
นะครับผม
สุดจัด
ถ่วงไปถ่วง
ถ่วงไปถ่วงเวลา
ทวงเลยใจมาเลย ใจมาเลยใจมาเลย
ถ่วงเวลา
ทวงเวลา
อ่ะตามีอติหรือเปล่า
ไม่มีอันติวะ ไม่มีโชว์ skill ไปเอง
โอ้โห
เรียบร้อยไหมไม่เป็นไร
絶対勝つ。
พาติไม่ติดละ
ลุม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 
สิบสี่วิแล้วก็ต้องถ่วงทำแต้มนะถ้าเขาทำแต้มเลยบอกเลยเขาแพ้เรานะครับผม
ลูกลูกเขาว่าติลูกเขาว่าติ
ลูกควานติลูกควานติเดี๋ยวเราตบเดี๋ยวตบหนึ่งให้แต่ยมทูตตบหนึ่งนะ
ได้ได้ ได้ อ้าว
ลูกควานติไม่ทันจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อย
อ้าว
อ้าว
นะ
เรียบร้อย
ชนะ
ครับผมแล้วตกลงกันไม่ได้นะเสร็จเรานะครับโชว์แกร่งที่สุดอันดับหนึ่งนะสามคนนะครับผมเจอ
อะไรครับเนี่ย โอ้โหเก่งสุดแพ้นะครับผม เออเมื่อกี้ขำๆ
ผมไม่ให้เอจีโนหนึ่งเล่นหรอกตอนตีอ่ะอันตราย
<laughs> ผมเล่นจนลืมดูเวลาเลยอะ พี่ตั้มให้ support มาเล่นใช่ไหมพี่
ครับด้วยวะ
เขาจะแก้มืออะพี่
นายต้องไปส่งของสิไม่ใช่มาตบเรา
ยมทูตสู้ๆ
เขาอยากแก้มือเหรอ
เอฟซียมทูตมานะครับผมจังหวะนี้ยังไงยมทูต
เล่นอะไรดีอ่ะ
มีอีกไหมครับอยากเล่นด้วยโอ้โหที่พงมาช้าเมื่อกี้แบบว่ารอนานมากนะผู้เล่นที่ถามนะไม่มี
อืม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  ฮาเซทันไหมฮาเซ
任せてくれ。
ใครทิ้งชื่อเลยเขาแกร่งที่สุดสามคนนะครับอ้าว หลุดออกจากเกมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ
อ๋อพี่ตั้มหลุด เหมือนพี่ตั้มจะหลุดไหมเนี่ย
どうした？ごてん以内。
เงือ
พี่ตั้มหลุดพี่ตั้ม
มาแล้ว
หลุดหลุดมา
หลุด พี่ตั้มมายัง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอเคเมื่อกี้หลุดหลุด
มาแล้วเขาแจกเขาแจกไปสามแต้มแล้ว
よしよし、いいぞ。
ไม่เป็นไรคนจริงต้องแจกสามแต้มไปลูกเขาว่าจัดไป
恐ろしいやつ。
ไป
ครับผม
โอ้ย
แล้ว
ยังไง ยืนมองหน้าโดนนะครับจังหวะนี้ยังไงอุ้ยตำแหน่งไม่ถูกต้องนะครับผมแล้ว rebound ได้มาเฉยเลยเอ้ายมทูตไปแย่งเขาทำไมเนี่ย
เฮ้ย เออผมเอง
จัดไปดิครับกลัวปะล่ะสองต่อสาม
เออ แต้มแรกแจกให้ฟรี ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยช่วย
なめんなよ。
อินซ้อนข้างในนะแล้วอินจะปิด ปิดลูกเขาว่าไหวไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวผมผมน่าจะวิ่งตามทันอยู่
โอเคได้ครับ
โอ้ ย
แล้วจ่ายติด เอส จี โนหนึ่งเฉยเลยนะครับ โอ้โหสวย
สู้เขา
ไม่ทันอ่ะ
หน้าหน้านี้
โอ้โห
ไม่ทันนานี้
วิ่งไม่ทันอ่ะ ช้า
ตัวหนักเกิน
น้ำหนักเกินต้องลดน้ำหนักแล้วอิน หักข้อมือไปจังหวะนี้โดนตบนะเขาจำได้เขาจำได้นะครับผม
เออ เขาจำได้
เออเขาบอกโดนบ่อยจำได้แล้วอะ
คือแบบอืม
แล้วสองต่อเก้า
กดดังธรรมดาแต่มันไม่ดัง
ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอีกเยอะ
เรียบร้อยตอนนี้มีแตก
โยกโยกโยกปิ้ว
สงครามยังไม่จบ ยังไง
เออ
恐ろしいやつ。
ลูกเขาว่ามาอีกทีนะครับผม
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้
แล้วเขาพุ่งเก็บบอล ไม่ได้แล้วแปลกๆแล้ว
โอ้ยทำไมผมตัวตบไม่ทัน
แล้วลงนะครับผม
อยากปิดเอสจี
どうした？
เอาแล้ว
จังเลย
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
หลุด หลุดไปแป๊บเดียวเข้าเกมมาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยสงคราม โอ้โหจูนไม่ทัน
よしよし、いいぞ。ガンガン
สวยครับ
เออ
入れてやる。
สี่ต่อสิบสองครับผม อินเอ่อสั้นส่งกำลังใจมา หนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้ส่งกำลังใจให้น้องอินอ่ะแล้วโดนนะครับผมยังไง
くそ。
กระตุกโชว์ไปครับจังหวะนี้ยังไงแล้วหลอกครับผมยังไง
ยึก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  เออ ไปแล้ว
สวยครับ เออให้ YommaTood บ้างจัดไปหกต่อสิบสองครับตามหกแต้มนะยังไงเขาแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งนะ โอ้ โดนเดี๋ยวโดน steal อีกนะเดี๋ยวโดน
อะไรครับ
なめんな。
steal อีกนะมายืนมองหน้านะครับ
เนี่ย เห็นมีคนเก็บบอลหน่อยเอาใหญ่
よしよし、いいぞ。
เออ
เออ
เออ YommaTood บอกเห็นมีคนเก็บบอลหน่อยเอาใหญ่นะเอจีโอหนึ่งนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับผมแปดต่อสิบสองนะครับ
เออเจอคนเก็บบอลเก่งอะยิงได้เลย
เออเจอคนเก็บบอลเก่งอะยิ่งใหญ่นะเอจี
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยโทษที
เอาแล้ว จบแล้วอย่างนี้ไม่ลงไม่ลง
เออไม่ลงเอ
อ้าว
อ
อะ
เศษ
เอจีโนหนึ่งบอกว่าโล่งๆอ่ะผมไม่ยิงหรอกครับขอคนปิดได้ปะ
เออลงลงไม่ชอบ ไปแล้ว
โล่งๆไม่ชอบ
สวยพี่ตั้ม
ใส่ไปดิเออสวยครับ
逃げろ
ไป
กลัวมาล่าใส่ไปดิ
逃げろ。
เออ
ขอโทษ ขอโทษ
วายขาอ่อน
ไป จ่ายให้ลูกเขาว่าลูกเขาว่าดังสับมือนะครับโอ้โหไม่ทัน อ๋อ YommaTood สั้นบอกส่งร้อยบาทมาให้กำลังใจ YommaTood แล้วก็น้องอินนะครับผมจะไม่ให้กำลังใจพี่ตั้มขอบคุณ
くそ。
เอ้ย
มากแล้วยังไงไม่ได้นะครับผมไม่ได้บอลนะ
ส่งร้อยบาทที่ส่งให้ผมหรือส่งให้พี่อะ
ส่งให้
ไม่ลงไม่ลง
ส่งให้พี่ ส่งให้พี่แต่เขาให้กำลังใจเรา
อ๋อ
โดด
รู้สึกดีอะ
เอาจัดไปโล่งๆเน้นๆพอบอกส่งให้ช่องพี่แล้ว
เออลงลงลง
YommaTood ยิงช้าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะพร้อมเพย์ไว้ในแชทพี่ตั้มนะ
อ่ะเดี๋ยวแปะพร้อมเพย์ไว้นะครับผมใครจะส่งให้
俺は最後まで諦めない。
เอฟซี
โอ้โห
YommaTood นะครับผมจัดได้เลย
これが
เรียบร้อย
俺の本当の姿だ。
แล้วแบบว่า พอจะได้ donate หน่อยนะ YommaTood ไม่ปิดเลยดูดิไม่ยอมตบอ่ะ
ไม่มีเงินไม่มีแรงตบ
แซวนะแซว เออเงินไม่มาตบไม่ได้ครับผม
くそ。
วาย
แล้วโดน steal ไปสองลูกว่ายังไง Center นิ่ง
นี่เขาใส่รูสติลมาปะเนี่ย
จังหวะนี้
สติลบ่อยจัด
เอาหัวลูกว่า
まぐれがあるか。任せてくれ。
ลูกว่าโอ้ไม่โดนอ่ะ
วาย
เจ็บเอา
ตำแหน่งเราไม่ถูกต้องนะครับจังหวะนี้จริงๆต้องบินแล้วสิบต่อสิบเก้าแล้วยังไง แล้ว Center นิ่งชักกระตุกนะครับผม
よしよし、
เออ
เราต้อง
いいぞ。
ไปละ
อิน สวยครับสิบสองต่อสิบเก้านะครับผม
เฮ้ยพี่เจ็ดแต้มเอง
ผมมีแค่ wallet
เจ็ดแต้มเท่านั้นเจ็ดแต้มเท่านั้น
こいつ
นี่ไงสวยครับ ตบไปดิ ตบไปดิ
เอาไงเอาไง เอา
こいつ
เอากระโดดบอลอีกดิเออ
ไงเอาไง
YommaTood บอกทำไมล่ะกดหัวใจล้าวไปเรากดหัวใจให้ลูกเขาว่าสามแต้ม
อันตีหมดแล้วอันตีหมดแล้วเฮ้ยเอาอีกแล้ว อือ
ไม่ลงนะครับผม
น่ะอะไร
ลูกเขาว่าใช้แต้มบุญไป
ナイスパス。
แกไป
หมดแล้วนะเลยสามแต้มไม่ลงนะครับ ตามเมื่อกี้สามแต้มรัวๆนะ
てめえ。
สวยพี่ตั้ม
อ่ะแล้วยังไงครับผมมีคนล้มหรือเปล่า
อ้าว
เราก็ไม่ลงเหมือนกันหรอก
อ้าวแกไป
สวยครับ
เอ
จัดไปดิ
สวย
แกไป
ครับสิบสี่ต่อสิบเก้าอ้าวว่ายังไงเมื่อกี้ตามเยอะนะ
แกไปแม่
หาแต้มหาแต้ม
เหลือห้าแต้มแล้วนะครับผมว่ายังไงครับทีมแกร่งที่สุด ถ้าไม่เล่นนะผมตามทันนะบอกเลยนะ
ฮันแน่ฮันแน่ โอ้โห
แล้ว Center นิ่ง
เอาไม่ลง
เฮ้ยไม่ลง
อ้าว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 
ไม่ลง อ่าทีมเขาใช้แต้ม
จะไปจะไป
ช่วยด้วย
บุญหมดแล้วโดนเต็มเต็มมือเลยครับ
天才爆発。
YommaTood ไม่เป็นไรนะ YommaTood บอกโดนตบเป็นเพื่อนพี่ตั้มนะครับผม รักกันจริงเอา steal ติดมือว่ะเจอคิโยตะรุน
เออ
steal งงอะเด้ เอา
王者海南をなめんな。
ยังไงยืนมองหน้าแล้วแฟนเตะด้วยคนใจถึงเขาทำกัน
โอ้โห ท่าออกเมื่อกี้
เหลือสามแต้มแล้วครับสิบหกวิว่ายังไง
เฮ้ย
ลูกเขาว่าสามแต้มไม่ลงแน่นอนแล้วจังหวะนี้
リバウンド天桜木。
rebound ไม่ได้บอลมาแล้วตะกุอันที
โอ้โห
โอ้โห
容赦するなよ。
เรียบร้อย
จุกกลับตัวไม่ทันนะไม่รู้มันไปไหนเลย
มุมโคตรไม่ดีอ่ะ
โอ้ผมไม่ทันจริงอ่ะเออ
มุมโคตรแย่
แย่มากเลยอ่ะ
ผม ผมสามเองผมสามเอง
湘南が優勝するんだ。
ดังอ่ะจ้าไป เจ็ดวิสุดท้ายนะสิบแปดต่อยี่สิบเอ็ดว่ายังไง
ยังไง
ว่าไงเอจีหนึ่ง
อ้าว
容赦するなよ。
เฮ้ย
แล้ว rebound ไม่ได้นะครับผม
อื้อ
โอ้
โดน
任せてくれ。
ย
เลยครับปิดสวย
โอ้ย
ไม่โดนเราก็โดน YommaTood อยู่ดีอ่ะ
<laughs>
จะมาดังไม่ได้นะถ้าอยู่ยืนต่อหน้าเรานะครับเราปีศาจนะ <laughs> ต้องตบนะสวัสดี ตาเลยครับไม่ไม่เข็ดคือไม่เข็ดไงเอ
ไปแล้ว <laughs> เขา
อ
ใครก็เข็ดกันนะ
เขาอยากตัดสินนะพี่
ไม่เข็ด เราอ่ะไม่เข็ดเหรอ
เราไม่เข็ดเราไม่เข็ด
เราทีมเราไม่เข็ดเหรอ
เฮ้ยเอาวะ
อยากเล่นตอนเนี้ย
จัดไป
海南は最強だ。
บอกเลยว่าผมคือเทพโยชิโนริอ่ะใน Facebook นะครับตั้นทิ้งช่องน้องอินอ่ะแล้วหลุดอีกแล้วว่าคืออะไร
อยากเล่นตอนนี้อ่ะ
จัดไป
ขัดไม่ดีโอ้โหใครกลัวกันนะ ตัวเนี้ยบอกเลยตัวโยน
พี่ตั้มเป็นความหวังของทีมเรานะพี่
ใช่
ฮัลโหลมาทันป่ะ
อ่าพี่ตั้มหลุดอีกแล้วเลย
ฮัลโหลภาพไปภาพไปถึงไหนแล้ว
เอา เลือกตัวโยน
หมาหมา แกงหนึ่งเขาก็โหดดีเนาะ ไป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 โอ้โหสวยจัด ไปไหนไปไหนไปไหนเออ
ลูกเขาว่านะครับผมโอ้โหเนี่ยลูกเขาว่ามายิงอย่างเงี้ยคือเขาต้องโจรให้เราเนี่ยมายิงอะไร
เร็ว
และเซนเตอร์มาสองคนนะจังหวะ
พี่ตั้มไม่ต้องห่วงใต้แป้นนะพี่นะ
หาใหญ่
นี้กอและคู่อาคังงีนะมาดูนะครับว่ายังไงจัดโชว์ไปยมทูต
ไม่ต้องห่วงใต้แป้นพี่
甘いな。
เออ
แล้วงงทั้งสนาม YommaTood ดังเลย
<laughs>
<laughs> ดังไปนิ่งกันหมดเลย
ฉันจะช่วยปิดมิกกี้เอง
อะไร
เต็มมือเลยครับแล้วคุบพลาดแล้วปาบอลอัดเพื่อนเพื่อนคุบอีกทีนึงโอ้โหนักจับกบมืออาชีพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้วเออ
แล้ว
なめんなよ。
ท่านผู้เฒ่าสองคนจะตามลูกเขาว่าทันไหมเนี่ย
<laughs>
สลับกับผมไหมเดี๋ยวผมปิดรถเขาว่าเอง
เฮ้ยจัดไปเออ
เออสลับกับผมหรือเปล่าแล้วโล่งๆเน้นๆหรือเปล่าไม่
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอ้โห
ลงนะครับแล้วไปแล้วนะครับมิติ
มาปิดมิกกี้เอง
อย่า
มิติ
เอาไม่ลง
ไม่ลงนะครับผมเอาแล้ว Centerนิ่ง rebound ได้นะจังหวะนี้ส่งให้กอแล้วนะครับผม
อ้าวได้ดิ
ไปพี่ตั้มความหวังของทีม
จัดไปโล่งๆเน้นๆนะ นี่ความหวังหมู่บ้านไม่ลงเหมือนกันนะครับแล้วจัดไป
โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิ
dunk สดไป
ทีบีแกไปอ่ะแกแกไปเขาชอบส่งของไง
โอ้ จี บี กับไปแล้วไปแซวด้วยนะแซวเขาไม่ใช่หรอกโดนแซงแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งนะ
สวยพี่
เลยไปแซวเอาแล้ว
เอาเสร็จดิ
俺が
เสร็จเรา
เออ
อ้าว
階段の
ดิ
อ้าวอ้าวเสร็จดินี่
リバウンダーだ。
จัดไป YommaTood
เซนเตอร์สองนะจ๊ะ
ไปแล้ว
ก็มาดิครับก็มาดิ
ไป
เออ
ครับ
甘いな。
แล้วไปแล้วมันต้องไปแล้วแหละ
เออหกต่อสี่ว่า ต้องไปแล้วแหละเราอินบอก ยังไงยังไงดีว่าไงเอสจีโนหนึ่งอือนึกว่าขึ้นนะนึกว่าขึ้นนะ
ในสามแต้ม
โอ้ยสามหรือ
แล้วลูกเขาว่าเขา
สามแต้ม
เปล่า
สามแต้มนะ
ไม่ลงหรอกน
俺が階段のリ
เออ
ะ
バウンダーだ。
ลูกเขาว่าได้ใช้แต้มบุญหมดไปแล้วนะปีนี้นะครับผม
แก่งหนึ่งแล้วไง เออลงพี่
甘いな。
เออรู้ว่าอ่าดูด้วยใครดวงดีกว่ากันนะ
เดี๋ยวผม ดันเดี๋ยวผมดันซาโกะเอาไว้ดีกว่าคุณ rebound เลย
ลูกเขาว่าโยนฮัลโหล
ได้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 
โดนดิครับซากุยา
เออ
เออนั่นแหละโอ้โห
เนี่ยอะไรวะเนี่ยตบไปดิโอ้โหซากุมาแย่งบอลเฉยเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
แกไปเขาติดไม่ย่อท้อหรือยังไงเนี่ย
ลูกเขาว่าจะสามลูกเขาว่าจะสาม ลูกเขาว่าจะสามหรือเปล่ายังไง จังหวะนี้มิติโอ้โห
โอ้ยโอ้โห
ไม่ลงไม่ลง
เอาโห
เอาแล้วได้มาสามเลยแล้วกันไม่เพื่อนตกใจนะ
เออ
น้องก็ตกใจนะผมไม่สามแล้วจังหวะนี้ดัง
เออหลอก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 
どうだ、
อัดหน้าไป
เออ
また決めたぜ。
สิบต่อสี่
ถ้าผมอยู่ใกล้ๆซากุผมดันมันเอาไว้เอง
ได้จัดไป
ได้เอ้ยลูกเขาว่า
เอาอีกแล้ว
พยายาม
เฮ้ย
พยายามพยายามจะสามแต้มคือลูกเขาว่าใช้แต้มบุญหมดแล้วมันสามไม่ลงแล้ว
เออเออไปแล้วเรียบร้อย
เอ๊
ตีเช็คโชว์ไป
อุ้ยไม่ลง
ตี
คนจริงแล้วไม่ลง
ไงไม่ได้
พี่ตั้มพี่ตั้ม
แล้วมิตี้
โอ้โห
พี่ตั้ม
หลุดจังหวะนี้โล่งๆเน้นๆ
ตรงนั้นน่ะ
どうした。
โอ้โหเซนเตอร์นิ่ง
ごてん
ไม่ผิด
โยน
以内に抑えるんじゃなかったのか。
อ่ะ
ดู Center นิ่งโยนอยู่
อันนี้คือพี่ตั้มมาจะมาช่วย center rebound พี่
惜しいパス。
ใช่ใช่ ใช่
เซนเตอร์สองตัวนะ
พี่ชอบ
เออ
甘いな。
เออ
ช่วงช่วงนี้พี่เมนซากุไงพี่ก็ต้องวิ่งเข้าใต้แป้นหน่อยลิงเนี่ยสนิมกินมาแล้วเนี่ย ยังไงตบไปดิ เออเอาปะล่ะ steal ไปดิ
ไปลุกลุกกี้เอง
ลิงเรา steal
เฮ้ย
เอาสามแต้ม
บ้างได้อ้าวแล้วเขาหลอกแบบนี้
โอ้
อ้
勝つ。
โห
สามแต้มต้องมาแล้ว
าว
絶対勝つんだ。
ลูกเขาว่าบอกเออ
กดผิด
สูตรไหนของเขาครับเนี่ย
โอ้โหรู้เขาว่าแบบมาโยนโนหนึ่งปะเนี่ย
ขอบอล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 
สามแต้มลงๆอะเขาไม่ยอมอ่ะ ขอบอลขอบอลขอบอล จัดสับหนึ่งเต็มมือเลยครับ
เรียบร้อย
恐ろしいやつ。
แบบนี้
เจตนาชัดเจน
อ้าวเห็นให้พี่ขอบอลพี่ก็ขอบอล โอ้โห
ตบดิ
เต็มมือเลยครับ
สวย เอาเรียบร้อยเอ้ยโอ้
แล้วเขาว่าไป
อ้าว
โห
หัวเพื่อน
กูเก็บบอลกันโหดจัง
เพื่อนนะโอ้ยล้มล้ม
เรียบร้อย
ล้ม
โหลมาไป โดนน้ำเฉยเลย
แล้วโยนกันจะโยนนำอ่ะเออเห็นรู้ว่าเขาโยนไงจัดไปโยนมาทูด
เออ
เต็มมือไหมอืมโล่ง
甘いな。
สบายสบาย
ๆสบายสบาย assist ห้า ยังไง steal ไป โดนนะบีเอาดิพี่จำบล็อกได้นะบอกเลย
เอามันนี่เอาเอา หมุนแล้วหมุนแล้ว
เออ
เอ้ยเอ้ย
steal ไป ยังไงข้างเขาเซตบอลกัน เหมือนจะ layup ธรรมดาก็โดนเลยครับแล้ว
เออ จะหมดเวลาแล้ว
天才！
ยังไง
เข็นซ้ายอื้อหือ
จังหวะนี้
勝利を呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。
ซันบอกว่ากำลังใจที่ส่งมาไม่เสียหายขอกลับคำอย่างไว อย่างไว กลับคำอะไรแล้วนี่ดูคนจริงมองหน้าแล้วปกติ
ナイスパス。王者
เออ
เป็นไง
階段をなめんな。
โอ้โห
แค่นั้นสบายสบาย
เอ้ยนึกว่าโดน
เจตนาชัดเจน
จะโดนอะไรนะ ทำไมล่ะเออหลุดยังอ่ะ
俺は最後まで諦めない。
สักหน่อย
こいつ。
เออผมเอง
ปะล่ะบีเอออันติแล้วไงอันติแล้วไงบีสักหน่อยปะล่ะ
อุซากุเก็บบอลเก่งจัง
ใช่แต่กูเขาแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งอ่ะ
なめんなよ。
จะไม่เก่งได้ยังไงอ่ะ
เก่งจัดเลย
ถ่วงไหมดิ
ถ่วงเวลาโชว์ไปคนจริงต้องถ่วงเวลาไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไง
เออ ถ่วงเวลาถ่วงเวลา
แล้ว เอส จี โดนหนึ่งมา steal นะผมคือไม่ยอมอ่ะไม่ยอมไม่ได้นะผมจะถ่วงนะครับ <laughs> สู้เขา YommaTood
ไปแล้ว
จัดไปนะครับผมจังหวะนี้ไป
甘いな。
เออ
แล้วนะสิบแปดต่อสิบเจ็ดว่ายังไง
เฮ้ยแต่เขามีอันตีอยู่
เฮ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เขามีติดแล้วยังไงล่ะเราอยู่กันสามคนเนี่ย
ตบดิ
แชร์เต็มมือไปดิเออ
เออ
ถ่วงต่อ
ถ่วงต่อถ่วงต่อ
เต็มมือไปดิ
ใจหมาเลยใจหมา
มีอันตี
ส่งต่อด้วย
เลย
มีอันตี
เอาเลยจัดไป YommaTood บอกส่งหมดแล้วหมดแล้ว
มีอันตี
หมดแล้ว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 
หมดแล้ว หมดแล้ว
ส่งมาส่งมา
จัดเต็มไป
どうだ、
เออ
ดิครับหมดแล้ว
また
เฮ้ย
นะครับผม
決めたぜ。
สวยไม่เสียอันตีด้วย
ยี่สิบต่อสิบเจ็ดนะ ลูกเขาว่าว่ายังไงโยนอีกรอบไหม ลูกเขาว่าบอก
โอ้ยล้ม
เอา
แบ็คจังโชว์ไป
ล้มล้ม
なめんなよ。
เขาลูกว่าของขึ้นเลยแล้วพี่โยนให้สามลูกพี่ไม่โยนให้ผมเลยไม่ได้นะจังหวะนี้
<laughs> เฮ้ยเราเกมนำเราทำไงดีพี่
เฮ้ย
ทีมนำ
อินเมียน
ถ่วงถ่วงอัน
เราต้องทำยังไง
ตีมาอิน
ตีดิ
ล่ะ
ถ่วงอันตีสองรอบก็จบเกมแล้วเนี่ย
พี่บีเอ็นตี
จัดไปจัดไป
พี่บีเอ็นตี
จัดไป
เฮ้ยให้หนูให้ผม
เรียบเรียบร้อยแล้วเขานิ่งเลยนะผมจังหวะนี้ยังไง
ให้ผมมาตีก่อนให้ผมมาตีก่อน
ไปไป
เอสตี
ไปเลย
全国制覇。
ตอบยาก
任せろ。
ไปเลยละ
เรียบร้อย
กว่าอันนี้ตอบยากกว่า
กัน ขำวะจังหวะนี้นะข้างเขาน่าจะกำหมัดใส่
ไปลุมลุมลุม
เฮ้ยการสามแต้มการ
เพราะว่านะ
ลุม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 
สามการสาม
ลุม
การสาม
ไอ้ลูกว่าสามแต้ม
เฮ้ย ผมเอง
ไม่ลงนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จเราแล้วสามแต้มโชว์ไป
เออไม่ได้
ขอบคุณลูกว่ามากๆนะ
ชนะจ้า
ลูกว่าติดต่อพี่หลังไมค์นะ
ไปเตอร์สองตัว
เออธรรมดาที่ไหนแล้ว
อันนี้เป็นคอนเทนต์ขำๆสนุกสนานเฉยๆนะใครมาดูอาจจะแบบ
โนหนึ่งว่ะโนหนึ่ง กดไลค์หน่อยกดไลค์
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่ตั้ม
มันต้องมีสักสองติ๊กแล้ว
สุดจัดครับสุดจัด
อะไรนะอะไรนะพี่ตั้ม
เขายังไม่ออกมาจากหน้าเลย
พี่ตามเขายังโม้อยู่เลยอะ
ใช่
<laughs>
เขายังโม้อยู่เลยอ่ะ ต้องสักสองติ๊กแล้วลูกเขาว่า
เอ๋
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยทำไมรู้เขาว่าแม่นสามยังไง
ลูก ลูก ลูกเขาว่าบอกว่าอย่าลืมร้อยทูด้วยพี่ตั้ม อย่าลืมร้อยทูให้ลูกเขาว่าด้วย
อยากเข้าเลย
พี่ตามยัดเงินรู้เขาว่า ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ไปเจอ